สบายดีมื้อนี้ก็มาอยู่ในเกม Mobile Legend ในโหมดบอลก็สิสุ่มสิได้จนกว่าสิได้ตัวใหม่พุ่นละเนาะ มีอยู่เจ็ดโลกสิได้บ่เนาะ บ่ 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 ลูกสุดท้ายโอเค จบกัน คืออ่าไปเล่นเล่นในโหมดธรรมดาเนาะแต่ว่า ตัวใหม่บ่ได้ไอ้จูเลียนนะบ่เคยเล่น
Kindness is the surest path to ruination.
เล่นสิบสองตาแต่บ่ได้เล่น เล่นสิบสองตาแต่บ่ได้เล่นจูเลียน ก็เลยมาเปลี่ยนใจมันอยู่โหมดบอล ก็มาสุ่มเบิ่ง ว่า ลูกเต๋าเจ็ดลูกมันสิได้บ่บ่ได้เฉย โอเคยอมรับต่อโชคชะตาเนาะ <laughs> เอาเป็น หลายอาทิตย์อยู่ดอกสิได้เล่น เนี่ย ฝั่งเขามันคือโชคดีแต่ว่า โชคดีไปบางที เฮาคือโชคร้าย อยู่ในโหมดในโหมดธรรมดาก็ยังบ่เล่นในโหมดบอลก็ยังบ่เล่นในโหมดแรงก็โดนแบนกันสนั่น จักสิเอาหยังไปเล่นบัดนี้ แบบยอมใจ
Welcome to Mobile Legends!
โอเค ก็มาเล่นเป็น อา วี จงเนาะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
อืม มันก็ ลำบากนี่เล็กน้อย
Smash them!
สิได้เล่นตัวใหม่นะ
All troops deployed!
มัน ทำบุญด้วยหยังวะมันคือได้เล่นไวแท้เนาะ โอเคโอเค เลือดมันมาใช่บ่
Suffer!
ถ้าเขาเป็นจังหวะเนาะโอเคได้
First blood!
You can't escape the inevitable.
โอ้เขาเป็นจังหวะเขาเป็นจังหวะ ถ้าสกิลหนึ่งสกิลอิหยังวะ
An ally has been enemy double kill.
สกิลสามสองหนึ่ง อุ้ย
You have been slain.
นี่แหละ เฮาบ่ฮู้นะว่าตัวใหม่มันสิแก้ทางจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็จั่งจั่งซี้แหละ จั่งจั่งเล่นตัวใหม่อะ
Enemy double kill.
สาเหตุบ่แม่นว่าอยาก
Our turret is under attack.
อยากโชว์ความเก่งจั่งซั้นสิบ่แม่นแหละ
I don't give a damn if the world is against me. The Black Dragon has arrived!
โอเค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 
An enemy has been slain.
โอเค
You have slain an enemy.
ดี ตอนนี้ มีวิธี
Nonsense.
Double kill.
Dragon Altar is the true
โอเค
You have been slain.
peril of Cadia. Is it my fate to fall on this day?
นี่แหละ หมดหมดบอลต้องเล่นจังซี่เนาะ ถ้าไปเล่นแบบเซฟๆโตบ่ได้เกิดเด้
There is no future for Cadia Riverlands behind closed borders.
โอเค มีมีสะท้อนแล้วเนาะ
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Suffer!
An ally has been slain.
Me? No.
ตาย
An enemy has been slain.
You
Enemy
ah,
โอ้
double kill.
so close to the grand victory.
อืม เฮาเสียเปรียบตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน แม่นๆเฮาเสียเปรียบ ตัวปรับใหม่ก็หลายเนาะตัวแบบ
Doubt my intentions as you please.
ปรับใหม่มาหลายอยู่
In the end, only the victor will be remembered.
แต่ว่าไปปรับเบียทิกเฮา ลูกหัก เบิดกัน เอา
An ally has been slain. Enemy double kill.
ไปก็ได้จังหวะนี้ เอาสักคนเอาสักคน
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
เทเบิลคิวอยากได้เทเบิลคิว โอเค
I only demonstrate my true strength when necessary.
อ่าตายปะ
Killing spree.
โอเค แล้วอัน ตัวเดียว เฮ้ย เฮ้ยเวทเวทเวทนะ
In time, the world will bow before me.
โอเค เก็บเลือดกัน มันมันจักสิแก้ทางจั่งใดเนาะตัวอันอันน่ะเราก็ยังบ่เคยเล่น
An enemy has been slain.
โอเค แก้ทางจั่งใดบ่รู้ เราต้องเคยเล่นก่อนเราจะสิรู้ว่าวิธีแก้ทางมันจั่งใด
An ally has been slain. An enemy has been slain.
โอเค ก็สิได้เลือดมาจักหน่อย
Hmm. There is no right or wrong.
เออ ไปเก็บเลือดกันไปเก็บเลือดกัน
Only consequence. The Black Dragon has arrived!
โซน
An enemy has been slain.
อืออืออือสิตายแล้ว
What doesn't kill me makes me even stronger.
อืม ก่อนตายขอทำประโยชน์
Mega kill!
ยังบ่ตายยังบ่ตาย <laughs> ยังแข็งอยู่
Soon, a new world will be dawning.
โอเค มีอัน อะไรสิตาย โอเคตายแล้วทีนี้ ว่าจะไปเอาคนแล้วอัน
Fate to fall on this day.
วีเลียนบ่วะวาเลียนหรือวีเลียนบ่เวทมันนะเรียบร้อย
Killing spree! An enemy has been slain.
โอเค ตายสี่แล้วแต่จะได้กันนาสิได้ เอ็ม วี พี เนาะว่าซอยร้ายอยู่
An enemy has been slain.
คนคนที่ใดอันตัวไม้มาเล่น นะฟังนะนะคือสิบ่
Your team destroyed a turret.
ได้สุ่มเนาะ แต่เฮานี่หมดเจ็ดลูกเต๋าก็ยังบ่ได้เลย
Shut down.
ดวงโคตรดีเลย
Give me a break, or you'll
ตาย
You have slain an enemy.
death. The Black Dragon has arrived! The Black Dragon has arrived!
เอามาตีเดี๋ยว โอเค
You have been slain. You have slain an
สวยเพื่อนได้ไล่ อยู่
So close
enemy.
เรียบร้อย
to the grand victory.
Shut down.
บ่ได้ว่าได้สวยคาใดนำเนาะ
Kill.
คาใดนำอยู่บ่ได้สวยอย่างเดียวอืมถอวะอยากเรียนตัวใหม่อะอยากไปลองเบิ่งว่าสกิลมันเป็นจั่งใดเนาะ
An enemy has been slain.
ซ้ำนี่
Enemy
แต่ว่าบ่ได้
kill.
ต้องเข้าไปอ่าเบิ่งในทดลองเนาะ
Enemy triple kill.
ต้องเข้าไปทดลองเบิ่งปะ
I don't give a damn if the world is against me.
อืม ยังเหลือแต่เฮาตัวนี้โอเครอเพื่อนก็ได้เป็นหยัง
Fret not. You can't escape the inevitable.
ถ้าบ่ครบเฮาก็บ่บ่ลุยเนาะคนเดียวถ้ามีสะท้อนก็พอว่าอยู่แต่ว่าบ่มีกูดาวจะสองวิ
The Black Dragon has arrived!
โอเคตอนนี้ตอนนี้มีสิทธิ์เนี่ย
You have slain an enemy. You have been slain.
อืม โดนบังหมด
Enemy rampage.
อืมน่าสิบ่ได้เลย เอ็ม วีพี เนาะอาจสิเป็น
An enemy has been slain.
สร้างเออ
An enemy has been slain.
สร้างเออแล้วมั้งเล่นมอนนี่ก็มวนมวนไปอย่างหนึ่ง
Shut down.
<laughs> มันมันมันม่วนมันจบไวนั่นแหละโอเคแบบลุมลุมกันในเลนกลางเลยอันอาวีจงนี่ได้เปรียบที่สุดเลย
An enemy has been slain.
โอเคมา อีนาดำนี่ก็ อ่า โดนปรับเด้ปรับขึ้นได้บ่แม่นปรับ ลง
Stubbornness will be your undoing,
นี่อีนาดำตัวนี้
great dragon.
หรือยังบ่โอเคตัวนี้ขึ้นเลย
Enemy has been slain.
ขึ้นป้อมเลยมีสะท้อนนะ
You have slain an enemy.
โอเค
Enemy has been slain.
เรียบร้อย
You have been slain.
<laughs> ตายเองเฉย
So close to the grand victory.
เอ๊ะจบเถอะจบเถอะ ลันลันคนเดียวมันบ่ไหวดอก มัดโคกันมันเล่นบ่ค่อยเป็นปานใด
Team destroyed a turret. An enemy
สวยสวยโอเค
double kill.
นาทีจบเนาะ หนังยิงฮาโมจบจบเถอะจบเถอะ จบโหลดอย่าไปรอ
Executed.
โอเคเนาะกะไผมักคลิปนี้ก็ กดติดตามไว้นำ เพราะว่าตอนนี้สิ เข้าสี่สิบคลิปแล้วถ้าผู้ติดตามยังเหลือ
Victory!
สี่ห้าคน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ โอเคไผมักคลิปนี้ก็ กดติดตามไว้ เออมีอัน มีเรื่องสิบอกว่า สิสิเฮ็ดคลิปอันอิหยังวะ สอนโหลดเกมแบบในคอมมามาเล่นในมือถือ มาเล่นในมือถือจังซี่ล่ะ บ่ใช้เน็ตบ่ใช้เน็ต ถ้าไผอยากไผอยากได้ก็ คอมเมนต์ไว้เนาะว่าเอออยากอยากเล่นเด้อ เดี๋ยวก็สิเฮ็ดคลิปสอนวิธี ที่อันโหลดมาโหลดมาเล่น บ่ว่าสิเป็นเกมเตะบอลเกมแบบยิงกันยิงซอมบี้ยิงแบบ Free Fire บ่หรือว่า Dragon Ball อ่า God of War God of War เกมที่ปักหน้าบากนะเนาะ มีมีปานนะ โอเคเคทอสนะโอเค กับให้มากะอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้เด้อ แล้วสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปขึ้นมา โอเคไปละบ๊ายบาย